ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับเนาะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางกันเช่นเคยนะครับเมื่อคืนเมื่อคืนนะครับเราเล่าความฝันกันไปของเบิกทรัพย์นาคีนะครับเนาะว่ามี วิญญาณตามมานะครับเนาะปรากฏว่าเมื่อคืนนะครับฝ้าพังนะครับผมเข้าไปนอนนี่ฝ้าพังลงมานะครับเกิดเหตุพิสดารยังไงไม่รู้นะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เอิ้นช่างมาเฮ็ดเนาะค่ะ
ครับผมนี่ครับฝ้าพังลงมา
ฝ้าพังลงมาเลยเลยได้เอิ้นช่างมาเฮ็ดบ้าน
โอ้ยว่ะไม่ใช่บ้านเลขที่จะออกซะบ่หรือ
แต่ว่า หนึ่งสี่เก้า
เออ
แต่ว่าอั่นช่างเพิ่นก็มีเลขลับวงในว่าซั่นนั่งเว้ากันไปเว้ากันมา
ครับ
เว้าเรื่องเลขพี่น้องเอ้ยสวัสดีค่ะ
ครับ
พี่เฉลา
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
ช่างช่างนะครับเนาะ
อันนี้ช่างซ่อมบ้านประจำเลยพี่น้อง
ครับ
เมื่อคืนนี่นอนอยู่ดีๆฝ้าตกใส่โอปอจนเป็นแผลเลยได้เลือดเลยเมื่อคืน
เป็นแผลครับผม
ค่ะ พี่เฉลาก็เป็นช่างพี่เฉลาเฮ็ดหยังแหน่ค่ะ ได้เฮ็ดหยังได้แหน่
เอ๊ะพวกตกแต่งนะครับตกแต่งเฟอร์นิเจอร์พวกนี้พวกได้ทำฝ้าทำสีทำบ้านได้หมดทุกอย่าง
อืม โอ้เป็นช่างเนาะค่ะเนาะติดต่อได้
ครับ
ไผอยากเฮ็ดบ้านซ่อมแซมบ้านนี่ได้เบิดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
มันคือหูยินข่าวว่าสิไปเมืองนอกบ่ค่ะ
ครับไปเมืองนอกนี่ครับว่าเร็วๆนี้นะครับ
โอ้ใกล้สิได้ไปแล้วบ่ค่ะ
ก็ว่าสิ้นเดือนแต่ว่าวันที่ยี่สิบนี่ก็สิลงไปยื่นวีซา ครับแล้วก็รอเจ็ดถึงสิบวัน
อืม
รอวันบิน
อืม อืม ใกล้ใกล้สิได้ไปแล้วพี่น้องไปเมืองนอกนี่ไปเฮ็ดงานหยังค่ะ
งานฟาร์มงัวครับงานวีซาฟาร์มงัว
อืม
อืม
ค่ะ ก็ช่วงที่เพิ่นบ่ทันได้ไปเพิ่นก็เดินเรื่องอยู่เนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้มาซ่อมบ้านให้ทางเบิกทรัพย์
ครับ ครับ
ฟ้าตกค่ะ
ฝ้าตกเมื่อคืนครับพี่
ครับ
โอ
เอายิน้ดีครับ
ย
โอ้ยแฮ่งอั่น
ยินดียินดี
ยินดี
ยินดีซ่อมให้
แฮ่งเห็นแต่อั่นคนมานั่งอยู่ข้างเตียงอยู่ยังฟ้ายังตกใส่หัวไปนำเว้าให้ เอฟ ซี ฟังเมื่อคืนบ่วะ
ครับครับ
ค่ะบัดนี้นั่งสอกันไปสอกันมาพี่เฉลาเพิ่นมีตัวดี
ครับ
อัน เลขนี้ได้มาจั่งใดค่ะ
ว่าเลขวงในเป็นหมู่เขาเอามาแต่ให้แต่เมืองนอกส่งมาให้
โอ้หมู่ที่สิเอิ้นเราไปเฮ็ดงานนำเนี่ย
ครับเขาเจ้าถืออยู่เรื่อยนะครับ
ป๊า ดพี่เฉลาได้ซื้อนำเพิ่นบ่ค่ะ
ซื้อเทื่อละหน่อยหนึ่งบ่ได้มีเงินซื้อหลายเขาเจ้าก็มาเงินเลขเข้าซุงวดอยู่แต่ว่าบ่ได้ซื้อนำเขาเจ้าเขาเจ้าก็ให้อยู่
อืม ค่ะ ค่ะ
มันห้าหกงวดแล้วบ่ครับต่อกัน
อื มปะโธ่
ครับ
งวดนี้ก็เลย อั่นถือว่าเป็นบุญทางช่องพี่เฉลามา
ครับ
ครับ
ซ่อมบ้านพอดี
ครับ ครับ
ซ่อมบ้านพอดี
ครับผม
สอกันไปสอกันมาได้ตัวเลขพี่น้อง ได้เลขลับวงในเลขส่งมาจากหมู่บ่ค่ะเมืองนอก
ครับจากหมู่เมืองนอก
โอ
เอาว่าห่าเที่ยมันโชคมันลาภพอได้ลืมตาอ้าปากได้ว่าซั้นก็เลยเอาให้ลองว่าเออแผ่ให้ไปพี่ให้น้องแต่ผู้อยากลองเบิ่ง
้ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะเป็นแนวทางเนาะ
ครับผม แนวทาง
มักก็จั่งตาม
ครับผมก็บ่รู้ดอกคิดว่าสิได้อยู่ล่ะติเพราะเขาเจ้าก็ถูกมาห้างวดหกงวดแล้ว
ค่ะเพิ่นก็ พี่เฉลาได้เลขชุดนี้มาฝันบ่ค่ะนี่
ก็ฝันอยู่ครับฝันฝันดีอยู่เดะ
อืม
ฝันดีอยู่ฝันฝันบ่แบบใดเว้าฟังได้บ่ค่ะ
ครับ ฝันมันหนอนออกจากตัวไอ้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วแหม
อืม โอ้
ก็เลยว่าเขาเจ้าว่ามันสิดีสิมีสิ่งดีดีเข้ามา
อืม คือสิ่งบ่ดีออกไปแล้ว
สิ่งที่บ่ดีออกไปแล้วว่าซั้นครับครั้บ
โอ เริ่มดีแล้วเนาะค่ะ
นอนออกจากคนตายนะครับ
ครับออกจากคนตายครับผม
ค่ะก็ถือว่าโชคดี ผู้ใดอยากติดต่อไปซ่อมบ้าน
ครับได้ครับ
เฮ็ดบ้านเฮ็ดได้เบิดเนาะค่ะว่าสิเป็นทาสีบ้านนะคะ
ครับ ครับ ครับผม
ตกแต่งหรือว่าสร้างบ้านนี่ก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ modify ใหม่ได้เบิดครับอืมได้
อืม
อืม
มักแบบใดก็ได้
บ้านเก่าๆเป็นบ้านใหม่ได้
ครับผม
ค่ะก็ติดต่อ
นี่แหละ ช่างประจำบ้าน
ติดต่อพี่เฉลาได้เนาะค่ะ
ครับ
ครับ
อันขอเบอร์โทรพี่เฉลาแหน่ค่ะ
อืมเบอร์โทรศูนย์เก้าแปดสามสามสี่สองห้าห้าแปดนะครับผมเบอร์เบอร์โดยตรง
ศูนย์ ค่ะ อันนี้คือเบอร์โทรช่างเด้อค่ะเด้อ
ครับ
อันพี่เฉลาอยู่อยู่อั่นหนองหานเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะบัดนี้ก็อยากขอเบิ่งตัวเลขของพี่เฉลาที่เพิ่นได้มาจากทางไกลแต่ว่าเพิ่นก็บ่บอกเนาะว่าผู้ใดส่งมา
ครับ เขาบ่บอกเขาบ่บอก
เขาบ่บอก
แต่ว่า
กี่งวดแล้วครับพี่
ห้างวดแล้วนี่
หาแล้วอื้อ
อ่า
แต่ว่าก็บ่ได้
คักคัก
ก็บ่ได้ซื้อนำเพิ่นปานใดซื้อพอได้ฟัง
ครับ
อืม
เราบ่มีทุนเนาะ
เขาบ่มีทุน
โอ
คันเรามีทุนเราก็สิ
้
ค่ะ
ได้อยู่นะ
อื
ครับผม
ม
คือเพื่อนที่ทำงานอยู่ประเทศนอกเขาเห็นพี่เฉลา
ครับ
ช่วงนี้ก็ลำบากแหน่ค่ะพี่น้อง
อ่าลำบาก
ครับผม
นะครับ
เพราะว่าเดินเรื่องไปนอกเงินก็เบิดก็ยังบ่ทันได้ไปสิได้ไปเดือนใดคะนี่
ครับอืม
เพราะว่าไอ้ยื่นวีซาแล้วก็หลังจากยื่นวีซาแล้วก็รอเจ็ดถึงสิบวันก็มีวันบิน
เจ็ดถึงสิบวัน
โอ้เพื่อนก็
สมมุติ
อืม
จะดึงไปทำงานด้วยนะพี่เนาะ
ครับสมมุติว่าถ้าไปยื่นยี่สิบนี่ก็สิ้นเดือนพอดี ก็จะรู้วันบิน
อืม อ
อืม
คันยื่นยี่สิบสามมันก็ย่นไปอีกก็ประมาณที่หนึ่งที่สองที่สาม
ืม
ครับ
อืม
ประมาณนั้นจะรู้
น่าสิเดือนหน้านี่ก็รู้เนาะว่าสิได้บินมื้อใดแต่ว่าได้ไปแน่นอนเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ ครับได้ไปพี่น้องซุมรู้จักกันก็ไปแล้วเดะทำงานแล้ว
โอ
อืม
้
มันเป็นคิว
ครับ แต่ชอบตรงที่ว่าห้างวดติดเนี่ยแหละครับพี่
ค่ะเอาขอเบิ่งแหน่
เออ
อ๋อ
ค่ะบาทนี้เลขลับวงใน
ครับผม นี่แหละครับเลข
หันหันยกมาทั้งทีแล้วค่ะเด้อ
เลขลับวงในครับนี่ครับนี่
เอาชอบก็ตามบ่มักก็ผ่านค่ะเป็นแนวทางเท่านั้น
ครับผม
ป๊าดพี่น้องมีเลขงามแล้วเนาะค่ะ
เก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสอง
สามหกแปด
สามหกแปดสามตัวนี้ตัดเต็มสองตัวพร้อมเด้อพี่น้องสองตัวจะเป็นสามหนึ่งเป็นเจ็ดแปดเป็นหนึ่งศูนย์นะคะอันสี่สามมาจากไหนคะพี่
อันที่สามนี่มันเลขของเจ้าของดอกมักหลาย
เด็ก <laughs> เด็กมัก
โอ
เทิง้มักเทิงฝันพร้อมก็เลยมักตัวนี้กลับ
อื ม
กลับเอาเด้อครับนี่ได้เลขมักเลยฝันครับผม
ฝันบ่ สี่สาม
สี่สามสามสี่
ฝันว่าจังไดสี่สามนี่
ก็ฝันเรื่องหนอนเรื่องนั้นนี่แหละมันก็เลยขึ้นกับตัวอายุเราพร้อม
อ
ก็เลยคิดว่าอันนี้มันก็ครบพอดีนะอายุปีนี้
ื ม
ครับ
โอ้
เดือนนี้แหละครับวันที่ยี่สิบสอง
เลยมักส่วนตัวสี่สาม
ทางส่วนตัวครับสี่สาม
ส่วนเลขลับนี่จะเป็นเก้าเจ็ดสอง
ครับผม
สามหกแปดสามหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งศูนย์
ครับ
กะเลขพี่เฉลาชอบคือเพิ่นตีจากความฝันเพิ่นคือสี่สามท่านผู้ชมชอบนำกะจังตามได้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ส่วนเลขลับกะพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะแต่ว่าเข้ามาหางวดติดแล้วค่ะนั่งคุยกันไปคุยกันมาก็เลยขออนุญาตให้เห็นหน้าตาเนาะค่ะเนาะพี่เฉลาเนาะ
ครับ
ค่ะขออนุญาตเอาตัวเลขมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านเพิ่นเห็นนำเนาะค่ะป๊าดแต่กี้บ่รู้จักเนาะ
ครับ
คันรู้แล้วเอิ้นมาเฮ็ดเรือนแต่โดน <laughs> ฟัง
<laughs> มันพังเมื่อคืนนะพี่
ครับผม
มื้อคืนบ่รู้ว่าเพิ่นอั่นมีเลข
เออผมก็
อ๋อ
ค่ะ
เลยพังปุ๊บผมโทรหาพี่ปั๊บเลย
อืม อื
<laughs> กี่ทุ่มนะผมโทรหา
ม
ประมาณสองทุ่มกว่ามั้ง
กำลังสิหลับเนาะอั่นฟ้าตกใส่
เนาะ เออผมผมคือผมไลฟ์สดเสร็จปุ๊บนะพี่แปลกตรงที่ว่าผมไลฟ์สด
สองสามทุ่ม
นะ ไลฟ์สดเสร็จแล้วก็นู่นเลย
อืม
เออ
โอ้โห
พังเลย
ไอ้แฟนบอกว่าพี่พี่พี่เฮียโทรมา
อืม อืม
เออ
พังมันนั่นล่ะ
ครับ
อยู่นอนอยู่ซื่อแหมอั่นสงสัยสิแมวขึ้นหรือจั่งใดบุ
อ๋อ
เออ
ฟ้าอั่นฟ้าฉาบเนาะ
เออตกลงมาเลยครับ
ตกใส่หัวซ้ำโอ๊ยเอาขอบแนวทางก็งามอยู่พี่น้อง
ครับ
ค่ะขอบคุณพี่เฉลาหลายๆเด้อค่
โอเคครับครับครับ
คร
ะเดี๋ยวังวด
ผ
บขอบคุณครับ
หน้าคันงวดนี้เข้างวดหน้าก็สิขออีกเด้อค่ะเด้อ
มครับ ครับผม
เอาถ้าไปต่างประเทศแล้วจะติดต่อกันยังไง
<laughs> เป็น
โอ้ติดต่อ
พี่
โทรได้บ่
ทางเฟซได้
โอ้ทางเฟซได้นะพี่เนาะ
บ่ มัน
ทาง
เออ
โทรก็สิเบิดหลายเนาะ
เฟซได้
ครับในไลน์
บ่เราโทรโทรเอาในอั่น
ในเฟซทางเฟซ
Messenger แหม
ใช่ Messenger ได้
ครับ
เนาะ
เบอร์เบอร์นี้ add ไลน์ได้ใช่ไหมพี่
ได้ครับ add ไลน์
โอ
โอ
แต่แต่แต่
้
้
เบอร์นี้มันจะใช้เครื่องเก่า
โอ้
ผมผมไม่เอาไปไง
อืม อื
ครับ
ม
เอาเอาไว้ที่บ้านเครื่องเก่าอย่าเอาเครื่องนี้ไป
ค่ะก็ยัง
โอ้ครับผม
ประมาณเดือนหน้าแหล้วเนาะสิรู้ว่าได้บินเมื่อใด
ครับ
ครับ
คิดคิดว่าน่าจะสิ้นเดือนนี้จะรู้แล้ว
ค่ะ
อื
อืมค่ะ
ม
เอาพี่น้องก็
ครับผม
add LINE เพิ่นไว้เด้อสำหรับผู้สนใจตัวเลขของเพิ่น แล้วก็ผู้ใดจะทำบ้านซ่อมแซมบ้านตอนนี้ก็โทรหาได้เนาะค่ะช่วงที่เพิ่นบ่ทันไป
ครับผม
ค่ะขอบคุณพี่เฉลาหลายๆค่
ครับสวัสดี
คร
ะขอบคุ
ครับ
ับขอบคุณครับ
ณค่ะ ค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางเนาะค่ะถ้าชอบก็ตามบ่มักก็ผ่านทางช่องเสนอไว้เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยทุกๆท่านเด้อค่ะ ทุกแนวทางมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะทางช่องบ่ได้ยุยงส่งเสริม ในการเล่นการพนันแต่อย่างใดหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้เด้อจ้า